อาจารย์ครับ ไปอาจารย์เบียร์เริ่มหนักขึ้นทุกวันแล้ว อาจารย์ไปอบรมหน่อย ก็ไม่ชอบเขาไม่ต้องไปติดตามดูเขาสิคะ ไม่ชอบเขาไม่ชอบจริตเขาก็ไม่ต้องไปติดตามดูเขาไปติดตามดูเขาจะไปเอาอะไรจากเขาอะ คุณจะไปเอาอะไรจากเขาอะ คุณจะไปคาดหวังอะไรเขาล่ะเขาก็เป็น ฆราวาสคนหนึ่งฆราวาสสอนธรรมคนหนึ่ง ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาสอนธรรมน้อยลง เขาเน้นในเชิงธุรกิจการค้ามากขึ้นไม่ตอบโจทย์คุณคุณก็ไปติดตามคนอื่นสิ คุณก็ไปติดตามคนอื่นสิ คุณจะไปคาดคั้นเอาอะไรกับเขาล่ะ ตราบใดที่หนึ่งเขายังทำมาหากินสุจริตอยู่ รักษาศีลเขาก็เขาบอกว่าเขารักษาศีลเขาก็ยังรักษาศีลอยู่ แล้วจะให้ไปว่าอะไรเขาวะคุณจะไปตำหนิอะไรเขาดิฉันไม่เข้าใจจะไปตำหนิอะไรเขา คุณอยากจะแบบคุณไปคาดหวังเองอ่ะอยากให้เขาทำตัวแบบ อะไรอะสมถะยากจนนี้เหรอแล้วพอเขาไม่สมถะยากจนคุณก็รู้สึกว่า ไม่พึงใจไม่พอใจ ก็ไม่ต้องไปติดตามเขา ไปติดตามเขาทำไม ตราบใดที่เขายังทำมาหากินสุจริตอยู่อ่ะยังอยู่ในคลองของสัมมาอาชีวะอ่ะ ในหลักธรรมอ่ะไปว่าอะไรเขาวะ โอ้ดิฉันยิ่งหนักเลย ดิฉันยิ่งหนักเลยถ้าคุณมาคาดหวังดิฉันนั้นหนักกว่าอาจารย์เบียร์อีกนะ หนักกว่าอาจารย์เบียร์อีกนะเพราะดิฉันถือศีลห้า ดิฉันถือศีลห้าดิฉันเสพกามเหมือนพวกคุณทุกคนนะ <laughs> ดิฉันถือศีลห้าแล้วนะดิฉันเสพกามยิ่งหนักเลยถ้าคุณมาตามดิฉันนะดิฉันยิ่งอวดหนักกว่าอาจารย์เบียร์อีก <laughs> โดยที่สุดท้ายแล้วก็คือไม่ต้องคาดหวังในตัวใครทั้งนั้นเลย ไม่ต้องคาดหวังในตัวใครทั้งนั้นเลยดูเป็นครั้งเป็นคราวไปอันไหนเขาพูดดีอันนี้มีสาระเราก็ค่อยแบบเอาถือเอาประโยชน์จากสิ่งที่เขาพูดเอามาเป็นความรู้ประดับสติปัญญาเราเอา มาใช้สำหรับแบบว่าดำเนินชีวิตของเราให้มันได้ประโยชน์ในส่วนที่เขาให้ประโยชน์ส่วนไหนที่รู้สึกว่ามันไม่ได้ประโยชน์แต่เขาไม่ได้ทำอะไรที่เดือดร้อนใคร แต่เขาไม่ได้ทำอะไรที่เดือดร้อนใคร เราจะไปว่าเขาได้ยังไงอ่ะ ถ้าตราบใดสิ่งที่เขาทำมันไม่ได้ไปเดือดร้อนใครไม่ได้ไปเบียดเบียน ไม่ได้ไปเบียดเบียนใครไม่ได้ไปคดโกงใครเนี่ยมันไม่ได้อยู่ผิดศีลผิดธรรมไม่ได้ผิดหลักธรรม แล้วจะไปอะไรอ่ะ คุณก็แค่ไม่ต้องไป support เขาถ้าสมมุติว่าคุณไม่ชอบเขาในเวอร์ชั่นของเป็นนักธุรกิจคุณก็ไม่ต้องไปอุดหนุนสินค้าเขาสิ เขาก็ไม่บังคับอ่ะ เขาก็ไม่ได้บังคับอ่ะ เขาก็ไม่ได้บังคับให้เราต้องไปซื้อนี่ เขาไม่ได้ทำแชร์ลูกโซ่ซะหน่อย เขาไม่ได้แบบบังคับเราให้เข้าร่วมธุรกิจกับเขาซะหน่อยเขาไม่ได้มาบังคับเอาเงินในกระเป๋าเราซะหน่อย อยากกินทุเรียนกดเลยค่ะมีโปร2ถุงใหญ่ลด2ถุงใหญ่แถม1ถุงเล็กนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราติดตามเขาเขามีการบังคับเก็บเงินเข้ากลุ่มบังคับให้เราเข้ากลุ่มแล้วเก็บเงินรายเดือน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย <laughs> อันเนี้ยมันน่าบ่นนะอันนี้เขาก็ไม่ได้บังคับนี่อยู่เนี่ยมันอยู่ในไลฟ์สดอยากตามก็ตามไม่ตามก็ไม่ต้องตาม ก็ไม่ต้องไปตามเขา ถือว่าเขาไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายที่เราอยากติดตาม ก็ไปหาอะไรประเทืองสมองประเทืองปัญญาติดตามเอาเราเลือกได้ค่ะเลือกเอา <coughs> เราเลือกได้เลือกเอาค่ะ เลือกได้เลือกเอา เลือกเสพเอา เลือกเสพเอาเหมือนเขาขายของเขาไม่ได้บังคับเรารู้สึกว่าโอ้ขายของเยอะเหลือเกิน hard sell ไม่อุดหนุนแล้ว ไม่อุดหนุนแล้วไม่อยากอุดหนุนถ้าขายของแล้วไม่ดูนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวพอไม่มีคนดูเดี๋ยวเขาก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบวิธีการเอง ได้รับสินค้าแล้วครับขอบพระคุณค่ะ ใช่ไหมคนเรามันก็อย่างนี้แหละมันกระโซเชียลมันคือกระแสมันคือปรากฏการณ์ มันไม่มีอะไรที่นิ่ง อยู่ตลอดหรอก มีขึ้นมีลง เป็นเรื่องธรรมดาค่ะมันเป็นเรื่องธรรมดาของโซเชียลเนี่ยกระแสมีมากระแสมีไป <coughs> อะไรใดๆ ดิฉันไม่ทุกข์ร้อนนะ ดิฉันไม่ทุกข์ร้อน อย่างดิฉันเรียกไม่ทุกข์ร้อนเพราะดิฉันก็ไม่ได้ติดตามเขาอยู่แล้วอันนี้พูดตรงๆอาจารย์เบียร์จะเห็นข่าวอาจารย์เบียร์ต่อเมื่อมันมีประเด็น มีดราม่ามีอะไรแล้วคนแชร์กันเยอะบางทีเห็นแล้วก็เข้าไปฟังบ้างอ่ะเขามีประเด็นดราม่าอะไรกัน แต่เราไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่อาจารย์เบียร์พูดหรือทำมาเบียดเบียนชีวิตเราไม่มีเพราะเขาไม่ได้บังคับว่าเอ้ยทุกครั้งที่อาจารย์ขึ้นไลฟ์คุณแพรี่ต้องมาฟังนะไม่มี <laughs> วันไหนเรานึกอยากเข้าไปฟังเขาเราก็ไปวันไหนเราไม่นึกไม่อยากเข้าไปแล้วก็ไม่ไป เขาก็ไม่ได้รบกวนการใช้ชีวิตของเรา เราก็ไม่ได้ไปรบกวนการใช้ชีวิตของเขาโซเชียลอ่ะ มันเลือกได้ อันไหนที่ดิฉันไม่อยากดูดิฉันบล็อกหมดนะใน TikTok เนี่ยบางทีคอนเทนต์แบบ fake news บ้างอะไรบ้าง ดิฉันก็บล็อกหมดเราก็เลือกเอาอันไหนเราอยากเราชอบคอนเทนต์แบบไหนเราก็กดติดตามเอามันก็จะขึ้นฟีดอันไหนเราไม่ชอบเราก็ ไม่ติดตามไม่กดติดตามมันก็ไม่ขึ้น นะอ่ะก็อยากให้ทุกคนแบบหาทางในการที่จะจัดการปัญหาของตัวเองนะ วิธีการที่เราทำได้เลยทันทีโดยที่เราไม่ต้องไปคาดหวังตัวคนอื่นนะ ไม่อยากให้ใครมา เบียดเบียนความสุขในชีวิตเราเราก็จัดการซะ เหมือนในโซเชียลไม่อยากเห็นหน้าตาคนนี้เลยเบื่อมากเลยขายของอย่างเดียวอ่ะบล็อกไปซะ ไม่ต้องติดตามจะได้ไม่ต้องเห็น ไม่คาดหวังอยู่แล้วดิฉันพึ่งตนพึ่งธรรม ดิฉันเป็นคนพึ่งตนพึ่งธรรมค่ะดิฉันไม่พึ่งคนอื่น ดิฉันไม่พึ่งคนอื่นนะนับถือก็ส่วนนับถือนับถือคือการให้เกียรติ มันต้องเข้าใจก่อนนะบางทีก็มีหลายคนบางคนก็ว่าดิฉันโอ้ยบวชเรียนมาไปเรียกคนที่ไม่เคยบวชไม่เคยเรียนว่าอาจารย์ไม่ใช่มึงต้องเข้าใจก่อนว่าบางทีการใช้คำพูดตามบริบทมันคือการให้เกียรติกัน มันคือการให้เกียรติ มันคือการให้เกียรติกันเราอยู่ในสังคมมันก็มีการให้เกียรติกันดิฉันถ้าใครแบบปฏิบัติอย่างให้เกียรติกับดิฉันดิฉันก็เป็นคนให้เกียรติให้เกียรติทุกคน แต่ต้องเป็นคนที่รู้ดิฉันรู้สึกว่าเขาก็ให้เกียรติดิฉันนะดิฉันก็มอบเกียรติคืนให้เขา เป็นการแสดงความนับถือกัน คนเราอยู่ในสังคมมันก็ต้องมีการอ่อนน้อมถ่อมตน มันต้องอ่อนน้อมถ่อมตนอย่าไปแข็งกระด้าง ไม่แข็งไม่เอาโอ้ย เฮ้ย มานี่เลยเข้าบ้านเลย อย่าให้เราไปแข็งกระด้างไม่เอามีทิฏฐิมีมานะมีความแข็งกระด้างไม่เอา เข้าบ้าน <coughs> เข้าบ้าน นะ จะไปแข็งกระด้างไม่เอาต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตน สั่งปลาแล้วจ้าทุกคนวันนี้มีโปร11 11นะปลาซื้อ1แพ็คเล็ก1แพ็คใหญ่นะคะจะลด69 บาทลดเยอะมากแล้ว TikTok ก็ให้ส่วนลดอีกลดสะบั้นหันแหลกเลยทุกคนกดได้เลยทั้งปลาทั้งทุเรียนทอดนะมันจะอยู่ในตะกร้าเดียวกันแต่เวลาเรากดสั่งซื้อมันจะจิ้มให้เลือกมันจะมีให้เลือกก่อนจ่ายเงินนะคะสั่งเลยค่ะโปร11 11โปร11 11ฉ่ำมากทุกคนฉ่ำมากจริงๆเนี่ยคุณดูนะ เนี่ยเด้งมาอีกแล้วเนี่ย ในอีกบ้านหนึ่งอะนะโปรฉ่ำมากโปรดีมากนะ52ออเดอร์แล้วขออีก8บ้านนะทุกคนคุยกันได้พิมพ์มาเร็วทุกคนคุยกันได้พิมพ์มา ทุกคนคุยกันได้พิมพ์มา คุยกันอ่ะอยากคุยเรื่องอะไรอีกว่ามาอ่ะ เห็นด้วยเห็นต่างไม่ว่ากันนะแต่อย่าทะเลาะกัน พิมพ์รหัสติดกันนะคะ อย่าทะเลาะกันนะ ไป วันนี้ซื้อแพ็คเล็กของเก่ายังไม่หมดได้207 บาทพี่อ๋องขอบคุณค่ะ ไปโปร11 11นะวันนี้โปร11 11ขออีก7บ้านค่ะขอบพระคุณค่ะ ขออีก7บ้านค่ะขอบพระคุณค่ะ เด้อไป ทุกคนน่ารักมาก สั่งแล้วค่ะติดต่อคุณแพรี่ได้ช่องทางไหนติดต่อเรื่องอะไรคะติดต่อเรื่องอะไรคะ ติดต่อเรื่องอะไรเอ่ย 55บ้านแล้วค่ะขออีก5ออเดอร์ค่ะ <coughs> วันนี้อยู่กันยาวๆนะจ๊ะในช่องนี้อยู่กันยาวๆเลยแม่ค้าอยู่ยาวๆเลยอ๋อเป็นวิทยากรเหรอคะ แพรรี่น่ารักจังขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ วันนี้มาอยู่ประจำช่องนะกลับบ้านแล้วทุกคน กลับบ้านแล้วจ้ะ608ท่าน <coughs> กลับบ้านแล้ว กลับมาประจำการที่นั่งเดิม57ออเดอร์แล้วค่ะขออีก3บ้านนะคะ ขออีก3ออเดอร์เด้อทุกคนจ๋า รับเป็นวิทยากรไหมรับค่ะรับค่ะ เป็นของหน่วยงานอะไรคะเป็นของหน่วยงานอะไรเอ่ยปลาชิ้นใหญ่มากกินกับข้าวต้มอร่อยมากค่ะขอบพระคุณค่ะ อินทรีย์สดนะไม่ใช่อินทรีย์ดองเกลือนะเค็มน้อยมากๆเลยทานเล่นได้ ทานเล่นได้ทานกับข้าวสวยร้อนๆได้ หาวแล้วเหรอวันนี้ก็กินกาแฟแล้วนะวันนี้พาน้ำฝนไปกินยำมาเพราะว่ารับปากนางว่าจะพานางไปกินยำ ก็เลยพานางไปกินยำ พี่ที่ทำงานบอกว่าญาติพี่แพรรี่ค่ะบ้านอยู่ใกล้กันชื่ออะไรคะเขาชื่ออะไรคะ เขาชื่ออะไร เมา ควันควายข้างบ้านเผาอะไรก็ไม่รู้ กดตะกร้านะฮะ599ขอ1ออเดอร์จ้าขอ1ออเดอร์จ้า <coughs> 1บ้าน582ท่านนะคะ